สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเฉลิมศรีนะคะ วันนี้นะคะดิฉันพามาที่พัก เพอหัวหินนะคะ จะบอกว่าที่พักก็คือ สวยมาก โอ้ my god ไกลผู้คนมาก เดี๋ยวพาไปดูด้านนอก ตรงนี้คือป่า ป่าแล้วป่า เดี๋ยวจะพาชมที่พักด้านในกันนะคะ ว่าจะหรูหราหมาเห่าห้องห้องขนาดไหน ก่อนจะพาไปทัวร์บ้านนะคะ สั่งแกร็บมาหิว เดี๋ยวให้พี่เอาแขวนไว้ก่อน นี่ค่ะถุงข้าว ได้มาแล้ว เดี๋ยวไปเจอเพื่อนในบ้านก่อนนี้ อันนี้คือบรรยากาศในบ้านอุ้ยดอกแอร์เย็นมาก อ่ะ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  โอ้ยถอดนวดฉันพาฉันพาทัวร์บ้านอ่ะ สวยมากฉันมาเจอโซนเนี้ย
อันนี้ส่วนจริงนะ
เขาแต่งเอาไว้ให้เรารู้สึกสบายใจเหมือนอยู่บ้านตัวเอง
แต่งเอาไว้ ถ้าไม่มีตรงนี้เราเขินเราไม่กล้านั่งไม่กล้าอะไรหรอก
มันดีเกินไปเขาเลยทำให้มันรู้ว่า
อืมจริงๆนี่ก็ไม่มีหนวดนะเดินเข้ามาเขาก็เติมให้
ไม่มีตั้งแต่มาเห็นอยู่กับตา
อ้าวเหรอ เรียกว่า
เฮ้ย
ใส่รับ ใส่รับเหรอ
พี่อรชรเลยเหรอ
ปากดีนะตั้งแต่เด็กยันแก่
อ่ะพี่เอิร์ธพาโตส่วนห้องครัวหน่อย เฮ้ย
แล้วที่สำคัญนะมีช้อนทั้งหมดเลยที่อื่นไม่ค่อยมีเนาะที่นี่มีทุกอย่างมีไมโครเวฟมีอะไรมีหมด
อืม เออ เออ ห้องนอนห้องน้ำด้านล่างก็คือดีนะคุณผู้ชมนี้หลังบ้านก็คือจะแบบเอกเรกนิดนึง มีต้นมงต้นไม้
อืมถ้าสมมติ
จริงๆอ่ะมันพักได้สิบสองคน แต่ช่วงเนี้ยคือเขาก็ให้พักห้าคน เฉพาะแบบคนในครอบครัวที่แบบอยู่บ้านเดียวกัน
ใช่
เราก็ทำได้หมดนะพี่เอิร์ธ
โอ้โหวิวร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน
ฉันอะเอาเงินมาจ่ายที่นี่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะฉันมาเต้น
เพราะอะไร
TikTok เห็นไหมร้านวิว
ไวรัลแน่นอน
คือตรงไหนในบ้านก็คือร้านวิว
ใช่ทุกมุมอันนี้ห้องใหญ่
ห้องห้องที่เป็นแบบห้องสวีทแล้วก็จะมีแบบอ่าง
อ่าง
แกเชื่อป่ะบ้านที่มันเป็น private แบบเนี้ยเขาให้พักได้ห้าคนส่วนใหญ่แล้วโปรที่เนี้ยก็คือแบบแปดพันกว่าบาทปกติจะแบบมันสองหมื่นอะไรเงี้ย
เออ เออ ก็คือรถจุกนะ
ใช่เพราะมันพักน้อยไง จริงๆอ่ะแนะนำให้คนเข้าบ้านอีกเพราะมันปลอดภัยมันไม่เจอใคร
ใช
สั่งแก๊ปเอา
่
ใช่ไหม
ใหญ่โออา
กระจงกระจก
อืมเพดานสูงอะ
เดี๋ยวไปดูห้องพี่เอิร์ธดีกว่าห้องตูนเก็บไปเรียบร้อยเลยไปดูห้อง
มา ทุกมุมเนี่ยมุมนี้ก็ถ่ายรูปได้นี่เต้น TikTok ได้เนี่ย
ได้ สรุปบ้านคนรวยเนาะ
เออ ใน TikTok ก็ชอบมีแบบพี่คะรีวิวบ้าน home tour ให้ดูหน่อยไง
นี่ไงเราเป็นบ้าน home tour
เออเรา
อันนี้เราไม่เฉลยนะเราแอปว่าเช่าหรือเราซื้อ
ใช่ใช่ บ้านของเรา
เว้ยในห้องน้ำแกดีเออมันใหญ่กว่าปะ
น่าจะขนาดเท่ากันนะ
หรอ
ใช่
อันนี้ก็ได้
Wipe, wipe, wipe it.
ที่เราพูดมาทั้งหมดเก่าหมดเลยคือ challenge เก่า
เก่าแก่
ไปเดี๋ยวเราอิสอิสข้าวกันเดี๋ยวเราจะพาว่าที่นี่มีกิจกรรมอะไรบ้าง
ไป โอเค
เดี๋ยวนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาเต้น TikTok กันด้วยนะคะทำไรอ่ะ
ข้าวข้าวอ่ะ
อย่าเพิ่งกินแกรู้ไหมที่ฉันมีเงินเอามาเช่าบ้านนี้ให้พวกแกอ่ะแกต้องสำนึกบุญคุณนะ ฉันได้เงินจาก TikTok แกเคยเห็นเหรียญใน TikTok ปะ
เคย
ที่มันชอบขึ้นอ่ะ
เออ
แกเคยเห็นปะ
เคยเคย
นั่นแหละคือเงินที่ฉันเอามาเช่าบ้านหลังนี้
ฮะ
เรื่องจริง
เหรียญปลอม
พี่อ้อมรู้ปะเนี่ยว่าเดี๋ยวนี้ TikTok เขาเล่นเราได้ตังค์ผู้ใหญ่บางคนหาว่าเราเล่นแล้วไร้สาระนะ
เออ
มันไม่ไร้สาระตื่นเช้ามาฉันแต่งหน้าเตรียมตัวเต้นเตรียมทำคอนเทนต์ต่างๆลง TikTok เนี่ยเพราะมันหาเงินได้แกเข้าไปในโปรไฟล์ในยตูนแล้วแกเห็นเหรียญสีเหลืองๆปะที่มันอยู่ตรงมุมอ่ะ
เห็นอยู่
แกคลิกเข้าไปเลย
เออ
แล้วกดปุ่มเชิญเพื่อนแล้วมันก็จะมีให้แชร์ลิงก์ของตัวเองอ่ะไปช่องทางที่เราเลือก Facebook Instagram
อ๋อถ้าเรามีเพื่อนในเฟซแบบ
เชิญชวนว่าให้คนมา
ใครยังไม่เล่นก็ add กดโหลดมาตามเรามาอย่างเงี้ยหรอ
แค่นั้นพี่อ้อมแค่นั้นเลยเราก็จะมีเงิน มาจ่ายทุกนู่นนี่นั่นทุกอย่าง เต้นด้วยสนุกด้วยแล้วก็มีความสุขด้วย
ก็ตอนนี้แม่เต้นต่อจากเรากินข้าวก็หาเงินต่อไปสิก็ได้เมื่อได้แล้วว่า
แล้วแกจะมาช่วยฉันหาเงินเลยเหรอบางทีรอบหน้าแกก็ต้องจ่ายค่าบ้านบ้าง
แต่เดี๋ยวเขารอบนี้กินก่อนแล้วเดี๋ยวรอบหน้า
แกก็ทำคอนเทนต์กิน
เอออันอันนี้ได้อันนี้อันนี้เข้าทาง
เอางี้ดีกว่า
กิน
เราจะมาซดแกงป่า
เฮ้ย
ด้วยหรอ
อืมใส่แก้วนี้เลย
หรือแกจะซดทางจมูก
ได้ อ๋อ จบติดตามตอนต่อไป เมื่อกี้ขึ้นละ
นี่สภาพเล่น TikTok
ขาเหมือนนี่เลย
ฮะ
บูลลี่กันเข้าไป ยังไม่ได้พูด เอา แต่พูดว่าอะไรรู้ไหมขาเหมือนเทเลอร์สวิฟต์
เฮ้ย
อย่าลืมทำประกันขาล่ะ
คนละแค่เลยนะ
เหมือนละครับ
บุลลี่
อยู่แล้ว
เบอร์ด่วนขายบุลลี่ ศูนย์ปฏิบัติการกระทรวงพัฒนาสังคมสายด่วนหนึ่งสามศูนย์ศูนย์โทรเลย
ถ้าไม่ติดว่าเป็นพี่อรชรกูด่าแรงกว่านี้อีก
หุย
กูเกรงใจพี่อรชรเขา
ไม่เป็นไร เอาเหอะ พอละ
พี่ไม่สามารถสอนเออแคนได้เลยอะ
ทำไมอ่ะ
อ่ะลองดู
แกเล่นเสร็จยังฉันจะขอจะใช้ตรงนี้ฉันจะเล่น TikTok
อะไรอ่ะ
เล่น TikTok
ยังไม่หมดลูกเลย
ว่าพอฉันลงคนมาเห็นฉันเยอะฉันได้ไปชวนคนอื่น
มึงยังเล่น TikTok ไม่หยุดวันนี้กลับมาพักผ่อน
พี่อ้อมวันหนึ่งอ่ะคนที่เขาเล่น TikTok กันจริงๆอ่ะไม่เชื่อถามคนนี้ ห้าร้อยคอนเทนต์ต่อวันแล้วลงทีเดียวเนี่ย แต่เป็นงูเป็นงูเป็นงูสิงบ้างอะไรเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
เจ้าพ่อกับพี่อ้ำเลยเมื่อกี้เนี้ย
ไอ้ทำได้ไหมอ่ะพี่อ้อนดู โยนสามอัน อะไร มันทำให้ได้ฉันทำได้ไง
เฮ้ย เดี๋ยวไปซ้อมเล่น TikTok ก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้เขามีแบบ challenge อะไรน่ารักน่ารักให้เล่นเยอะเลยแล้วก็เดี๋ยวคิดว่าน่าจะไปชวนเพิ่มมาเล่น TikTok เพิ่มสักสี่ห้าหกเจ็ด หกสิบคนละกันเพราะว่า จะได้แบบมีเงินเยอะๆเลย
ถ้าเธอหูแล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เฮาเลิกบ่ได้ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว
โอ้ย
มึงน่าจะได้ตังค์เหรอ
ได้สิพี่อ้อมไม่งั้นหนูจะเอาตังค์มาจ่ายที่นี่ได้ไง
ทอมเล่นได้เปล่า
เขาเล่นได้ทุกเพศ TikTok เขาไม่ได้มาแบบว่าให้เล่นได้เฉพาะแบบว่าเออเพศชายเพศหญิง
แล้วกูทำไง
คือการเล่น TikTok เนี่ยอันนี้จากหนูแล้วนะ
อืม
character ต้องชัดคอนเทนต์ต้องปังสมมติบางช่องกินก็กินบางช่องเต้นเต้นบางช่องมีคอนเทนต์ในการแบบพูดคุย
อืม อ
เอื
ม
อผู้ทอมเนี่ยใน TikTok เนี่ยเขาจะมีหลายแขนงทอมหล่อทอมเท่
เออ
อันนี้
โอ้ทำอ้วนทำแก่
ทอมแอคดิ เฮ้ย อ่าเนี่ย
กูขอเซ็ตผมแป๊บนึง
ฮะ
เซ็ตผม
<laughs> พี่ทอมใช้น้ำที่เท้าตัวเองเหรอ
อืม
เออ ถอดแว่นด้วยเก๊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 
ทอมเขาชอบทำผมอย่างนี้กัน
ทอมหัวไก่เหรอ
อืม
เขาเป็นอะไรกับไก่
เดี๋ยวบิวลี่ เบาๆหน่อย
เขาเล่น TikTok กันอยู่
เบาหน่อย จะเท่ แดดแรงระวังจะร้อน แต่ถ้าน้องอ้อน ระวังพี่จะรักนะ
เฮ้ยอ่ะ
ครับผม
เฮ้ยพี่อ้อมพี่อ้อมดังแน่เลยอ่ะพี่อ้อมต้องดังแน่เลยเดี๋ยวหนูส่งคำเชิญมาให้พี่อ้อมเลยดีกว่า
ได้ยัง เอออันนี้ใครได้ตังค์มือกับกู
เออหนู หนูได้ตังค์อะ
อ้าว
ไม่ละครั้งหน้าพี่อ้อมก็เชิญแม่เชิญน้องตัวเองเชิญพ่ออะไรอย่างเงี้ย
เอากูต้องมีก่อน
ใช่
เดี๋ยวกูซ้อมเท่ก่อน มึงว่าได้ยัง
พี่อ้อมหล่อมากเลยเหมือนพี่แท็กพระรันยู
คนอื่นได้ไหม
เฮ้ย <laughs> หยุดนะ เฮ้ย อะไรวะ
ไม่รู้เปียกฟรีเหมือนกัน
เอาละ
ไม่อ่ะ
แกทำอะไรอ่ะ
ฉันได้ TikTok
ไหนดูซิขอดูตัวแม่หน่อย เฮ้ย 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 เฮ้ยพี่อ้อมฤาษีวิ่งแล้วฤาษี พี่อ้อมทายว่าอีตูนอยู่ไหน
กูเห็นมันวิ่งมาตรงนี้ใช่ไหม
เออ
น่าจะแอบอยู่ในนี้ตูน
สิงเหรอ
ตูน
อะไร ตามอยู่นั่นแหละฉันก็เป็นคนดังโลกของเราในส่วน
อ่ะแกเต้น TikTok ให้ดูหน่อยแกสอดใส่เต้นหน่อย
นะ ฉันเป็นสายเปลี่ยนลุคดูของฉันฉันทำแล้ว
อ่าเออ
ได้ฮะ ฉันเปลี่ยนลุค
จากอะไรเป็นอะไร
จากผมสั้นเป็นผมยาว เป็นเปลี่ยนวิกดีกว่าอย่าใช้เข้าเป็นลุค กูนี่จะให้มันเปียก
เออ
โอ้ตายมันเดี่ยวมั้ง
ฮะ
เดี่ยวก็เดี่ยวเลย
แห้งเป็นเปียกเหมือนก๋วยเตี๋ยว
ฮะ ท่าอะไร
TikTok ต้องมึงเข้าใจไหมเนี่ยมึงไม่เข้าใจไงคือกระโดดแล้วมันเดี๋ยวเปลี่ยนลุค
อ๋อ
ไม่เข้าใจไงโอ้โห
แกเหมือนกลัวอะไรเดินหนีตลอดเลย อ้าวเล่นเลยเหรอ เฮ้ยทำเท่อีกแล้วแกแกหลงพี่อ้อมมา
ไม่เอาเหมือนยาผู้ใหญ่
อ่ะเออถือให้หน่อยถือให้พี่อ้อมหน่อย
ก็อ่านเลยนะ
อ่ะหนึ่งสองมาให้พี่อ้อมเออ
เออซูมเข้าซูมออกนะ
อืม
เออเออ
อ่ะน่ารัก
ในขอดูผลงานหน่อยเออ กดเพย์ยัง ฮะ
เออยูต้อง TikTok มันหล่อเนาะ
มันเจออันนี้อีกแล้วโดนบูลลี่อีกแล้วแจ้งโดนบูลลี่อีกแล้ว
สงสารพี่โอ้โหไม่เตรียมตัวเลย
แล้วที่หลังกูบอกหลายครั้งแล้วว่ามาบ้านอ่ะให้เลือกหน่อยไม่ใช่ว่าจะเช่าอะไรก็เช่าดูด้วยว่าอย่าเอาบ้านที่มีกระบองเพชร
ทำไม
เพื่อนเมาแล้วล้มเนี่ย
กดรับหนึ่งสามศูนย์ศูนย์โทรเลย
อย่าพูดขอโทษไม่บูลลี่แล้วไม่บูลลี่แล้วไม่บูลลี่แล้วแล้วเมื่อไหร่จะไปทำไหมเนี่ย
โทรละ อะไรเอ๊ะ
ให้เช่ามา
แอนตี้บูลลี่
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เหมือนงูใส่หมวกในคลิปอะ ตั้งใจเล่น TikTok มากเลยอะตูนะ
ที่สุดถ่ายแต่ละอันถ่ายแต่ตั้งใจละ
ตั้งใจ
ตอนแรกไม่เห็นเล่นเลยนะ
เออ
พอมิกบอกเล่นใหญ่เลย
ฮะ ซื้อไอ้นี้มา ได้เงินใน TikTok ส่วนเพื่อนที่อเมริกาไงมีไหมเนี่ยเพื่อนอ่ะ ไม่น่ามีเพื่อนนะบูลลี่คนไปทั่ว
หุย
หรออุดบอก
เห็นป่ะ
หนีอีกแล้ว ย้ายอีกแล้ว ชุดไม่สวยเห็นไหมล่ะ
เราดูอีกชุดหนึ่งนะ เราดูอะถ้าคิดว่าชุดที่ใส่ไม่สวยแล้วเราดูอีกชุดหนึ่ง
อ่าชุดใหม่อยู่ไหนนะ
แสนเก่งจะได้สวย
เออ แฟชั่น เออ เอ๊บ
แต่ว่าไม่ไม่ติด
เออแฟชั่นว่ะ เอาแล้ว เอาแล้วระวังหลังแล้วระวังหลังระวังหลังตั้งเวลามาเฮ้ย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  เฮ้ย
เนี่ยจังหวะแบบเนี้ย
วันนี้นะคะเราก็พาทุกคนมาดู บ้านรีวิวบ้านรีวิวเพื่อนที่โดนบูลลี่อันนี้เป็นคลิปแบบตัวอย่างว่าถ้าคนโดนบูลลี่ทำยังไงดีแกก็แนะนำเรื่องสายด่วน หน้าผากแกเป็นสีเขียวอะ เป็นกำลังใจให้พี่ตูนด้วยนะคะ สายด่วน
หนึ่งสามศูนย์ศูนย์
ขอบคุณค่ะ